สวัสดีครับทุกคนผมเคนครับ วันนี้เคนซื้อรองเท้ามาใหม่อยากจะเอาให้ทุกคนดูมากเพราะมันน่ารักมากตอนที่เราไปเลือกนะฮะ
KanexKane Channel
มาส่งแล้ววันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องดูกันว่ารองเท้าเป็นยังไงนะ ว้าว วันเดียวถึง ของแถม ให้ดูก่อนเลยนี่ของ SKECHERS นะจ๊ะ ซึ่ง รุ่นของมันก็คือ ที่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตอยู่ตอนนี้ ว้าว
โปเกมอน
โปเกมอน
จริงจริงๆอายุขนาดเราเนี่ยไม่ควรจะบ้าเหอะโปเกมอนแล้วนะแกจริง
ก็อายุขนาดเราโตกับโปเกมอนเนี่ย
ๆอ๋อเออใช่ป่ะ แต่ของหนูยังไม่ได้เลยยังไม่ได้ไปซื้อ
นี่
ไม่ฟังด้วย
อ๋อหน้ากล่องเป็นปิกาจูถึงแม้เราจะไม่ได้เลือกลายปิกาจูนะแต่ก็ได้เป็นปิกาจูมา ดูรอบกล่องก็เป็นลายปิกาจูหมดเลย
นี่มันจะบอกว่าลายไหนอยู่นี่
นี่ เนี่ยบอกว่าลายนี้ เปิดแกะกล่อง ว้าวโอ้กระดาษตัวนี้ยังเป็นลายโปเกมอนเลย
โปเกบอล
โปเกบอล น่ารัก โอ้กลิ่นยังมีเลยยังดีเลยฮู้ย เฮ้ย
ว้าว
ลิซาดอน
พิซซ่าด้วนเลยไม่แก้ให้ด้วย
ลิซาดอนถูกแล้ว
อืม
แล้วก็เป็นสีส้มๆดำๆว้าว
ไหนข้างอีกข้าง โอ้ยพี่เคนรองเท้าเท่าหน้าเลย
<laughs>
หยอกหยอกหยอก
ไหนอันนี้สรุปแล้วมันคือรุ่นอะไร อ๋อนี่ไงทุกคน มันคือรุ่น Go Walk 5 Foamy มันน่าจะมีรุ่นปกติด้วยแต่นี่เป็นรุ่นที่เป็นลายโปเกมอน
โอเคลองใส่ไหม
ว้าว ดูดีดูน่ารัก
มีคืน
ดูน่ารักก็รองเท้าก็จะมีน้ำหนักนิดนึงนิดเดียวเบาๆไม่หนักมาก ดูพื้นด้านล่าง มีสีเขียวสีส้มสีดำแซมกัน แล้วก็เป็นลิซาดอนสองตัวฝั่งสองฝั่งไม่เหมือนกันด้วยนะ
อืม
ดูดิ ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวนี้ฝั่งขวาจะเป็นตัวนี้ไม่เหมือนกัน
อืม
อุ้ยเราเจอตำหนิแล้ว
อะไรอ่ะ
เราเจอตำหนิก็คืออย่างตรงนี้เห็นไหมมันมาถึงเห็นไหมมันลอกมาเป็นรอย ดูฝั่งนี้ตรงคำว่าโปเกมอน
อ๋อตัวพี
ไม่เหมือนกัน
ซีเรียสปะล่ะ
ไม่แล้วก็ตรงนี้ตรงรูนี้มันแอบมีแบบขุยๆนิดนึง
อืม
แต่คือเคนก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่ามันน่ารักไม่ได้มีผลต่อการใช้งานหรอก
อืม
เอาวะมันจะเป็นไงวะ มันจะเป็นไงวะ ไหนลองใส่สิ ลุ้นเลย
อืม
เฮ้ยแต่มันน่ารัก
อืม
เวลาใส่ ไหนลองใส่แบบไม่นี่สิอ่ะนี่ไอ้ตัวนี้ โอ้มันนุ่มมาก อืม
อืม
ก็ดูพอดีนะดูไม่เยอะอุ้ยแต่พื้นมันดูนุ่มมากเลย
อืม
เออ เฮ้ยนุ่มสบายมาก เดี๋ยวต้องลองใส่เดินสักอาทิตย์หนึ่งรู้ว่าเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้คือดีมากโอเคชอบ
อืม อืม อืม
ดูเรียบร้อยไหม
เรียบร้อย ถ้าไม่มีลิซาดอนก็จะเรียบร้อยวันนี้
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย